สวัสดีค่ะทุกคน แกะกล่องคลิปนี้นะคะ มากับ Mr. Bone Junior First Day Series นะคะ ไอ้คำว่า First Day นี่ ถ้าให้เราเดานะ เหมือนกับเป็นวันที่ซอมบี้บุกโลกวันแรกหรือเปล่าคะ เซตนี้เราเห็นนะคะ เรานึกถึงอย่างแรกเลยนะ คือเรื่องไอ้ Walking Dead อะ แต่ Walking Dead นี่เราเลิกดูไปตอนภาคอะไรจำไม่ได้ค่ะ เพราะคุ้นๆว่าพอ รู้ว่าไอ้เกลนนะคะ จะตายโดยการไอ้ถูกไอ้ไม้ทุบอะเราเลยไม่กล้าดูเลยเลิกดูไปเลยอะโอ้โหแบบสะเทือนใจอย่างแรง โอ้เขามีอะไรให้ด้วยเป็นฉากเหรอ อ๋อไม่ใช่ฉากนะคะ โอ้เป็นเรื่องราวหรืออะไรสักอย่างนะ แอบไปแปลมาคร่าวๆนะคะ เหมือนเป็นเกมกระดานนะ เป็นกฎของเกมเอาชีวิตรอดในวันสิ้นโลกของ Mr. Bone นะคะ เขาจะแบ่งเป็นทีมพลเรือนกับซอมบี้ แล้วก็มีสายลับอะไรสักอย่างนะคะ เหมือนเป็นการเล่นเกมอะ่ะ คือฝ่ายซอมบี้ก็ต้องฆ่าพลเรือนให้หมด ส่วนฝ่ายพลเรือนก็ต้องหาพวกซอมบี้ที่ซ่อนอยู่ เซตนี้จะมี 9 ตัวนะคะ แบ่งเป็น 3 ทีมนะ ก็คือทีมซอมบี้ ทีมพลเรือน แล้วก็ ทีม agent นะคะ เหมือนทีม agent เนี่ยเขาจะมีความสามารถอะไรสักอย่างนะ ตามไอ้คู่มือวิธีการเล่นเกมกระดานเมื่อกี้ นี่ถ้าอ่านเข้าใจกฎนะคะ ก็อยากเล่นนะ ดูน่าสนุกอ่ะ แต่อ่านไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ ตัว secret เซตนี้มีตั้ง 3 ตัวนะคะ เซตนี้แหละที่เราจะต้องได้สักตัวนะคะ แล้วอีกอย่างที่เรางงนะคะ ตัวภาษาจีนน่ะที่เวลาแปลออกมา มันจะแปลว่าผ้าไหมสกปรกอะค่ะ แต่เราก็ไม่รู้แต่เราเข้าใจได้ว่ามันคือซอมบี้อะ ตัวแรกได้แก่ ตัวนี้น่าจะเป็นฝ่ายซอมบี้นะ มาพร้อมกระทะหม้อไหนะคะ แล้วก็มี ตะหลิว มาดูการ์ดกันดีกว่าค่ะ เป็นซอมบี้ดีนะคะ ด้านล่างจะเหมือนเป็นค่าพลังนะ มีบทบาทว่าเป็น ซอมบี้เหี้ยมโหดนะคะ อยู่ค่ายอยู่สังกัดซอมบี้ แล้วก็ มีทักษะคือไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆ หรือว่าการ์ดตัวนี้ก็คือเอาไปเล่นเกมหรือเปล่าคะ ซอมบี้ตัวนี้ก็ชื่อว่าเดฟนะคะ แล้วหัวเป็นรูนะ คง ไว้เสียบกระทะ สงสัยโดนตีมาหรือเปล่า ซอมบี้ตัวนี้เขาสีเลอะๆนี่คือแทนเลือดเหรอ ข้างหลังเขียนว่า Z Dave นะคะ ก็ของซอมบี้เดฟ ตัวนี้จะถือตะหลิวนะคะ สงสัยกำลังทำแกงอยู่นะ ตอนที่โดนกัดนะคะ ดีนะที่แขนกับคอเขาหมุนได้นะคะ มันทำให้เราจัดท่าทางได้นะ อีกอย่างที่นึกขึ้นมาได้ตอนเห็นเซตนี้นะคะ ก็คือเกม Plants vs Zombie คิดว่าเพื่อนๆคงเคยเล่นกันแหละ อันนี้ได้คนหรือได้ซอมบี้เอ่ย โอ้ยได้คนค่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ <laughs> เขาจะทำคนมีแต่ตาเรียวๆนะคะ ไม่มีปาก <laughs> ฮีโร่06 ตัวนี้ก็เป็นฮีโร่เหรอเนี่ย แล้วก็มีหมวกแก๊ปสวยเชีย ใส่หมวก น่าจะด้านนี้นะคะ น่ารักอ่ะ แล้วเขามากับอะไรเอ่ย โอ้ยมีหน้ากากนะคะ ดูการ์ดก่อนนะ ตัวนี้เป็นแชมเปี้ยนนะคะ อ๋อ ตัวนี้บทบาทเขาเป็น agent นะคะ อยู่คล้ายๆเป็นหน่วยข่าวกรองเหรอ เขียนบอกว่านอกจากเป็นนักแม่นปืนแล้วยังสามารถ ในการรับข่าวกรองทุกๆคืนสามารถยืนยันได้ว่าผู้เล่นคนใดอยู่ฝ่ายซอมบี้หรือไม่ อะไรประมาณนี้นะ เหมือนตามที่บอกว่าตอนแรกมี คนที่เป็น agent บทบาท agent อยู่3คนใช่ไหมคะ ที่มีพลังวิเศษอะ เหมือนประมาณว่าถ้าเป็นคนเขาจะมีหน้ากากผีมาให้ใช่ไหมเหมือนปลอมตัวอะไรอย่างนี้ไหม และไอ้หูฟังเนี่ยมันดูกว้างๆไงไม่รู้ค่ะ ดูใส่ไม่พอดีหัว ดูดิ หรือเราทำอะไรผิดหรือเปล่าคะ มันดัดได้ไหมอะเราไม่ค่อยกล้าค่ะกลัวมันหักจัง ในรูปนี่ดูแบบแนบชิดมากเลยนะ ตัวนี้เสียดายนะ สวยนะ มันจะตกม้าตายไอ้ตรงหูฟังนี่แหละ หรือเราทำอะไรผิดหรือเปล่าเพื่อนๆ มันดัดได้ไหมคะ เรากลัวมันหักอะ ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นนักแม่นปืนก็ต้องมากับปืน ยังไม่เลิกแอบดัดนะคะ <laughs> มันขัดใจจอร์ดอะ <laughs> ใครที่ซื้อเป็นเหมือนเราไหมคะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ กล่องที่3 อันนี้จะได้ใครเอ่ย เมื่อกี้ได้ซอมบี้1คน1มาแล้วนะคะ โอ้ยได้เป็นซอมบี้ตัวสีเขียวเลยนะ โอ้ตัวนี้เขาไม่มีชื่อนะคะ ใช้ว่าซอมบี้เลยนะ แล้วก็มีหมวก อย่างเท่เลย แล้วก็มีรูคงโดนเสียบมา ตัวนี้จะเป็นซอมบี้ A นะคะ แล้วก็อยู่ในสังกัดซอมบี้เหมือนกันไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะ โอ้มีขวาน มาให้2เล่มเนี่ย อันนึงเจาะ ที่หัวนะคะ ที่หมวก อีกอันเหมือนเอาคงเอาไว้ถือแหละ ดีนะที่เลือดผีอะค่ะ คืออะไรอะน้ำมันผีเหรอ <laughs> ที่มันไม่ใช่สีแดงเนาะ มันทำให้ดูมันไม่น่ากลัวนะคะ กล่องที่ 4 ตัว secret ออกมาได้ละมั้ง มีตั้ง3ตัวน่ะ แบ่งเราสักตัวหนึ่ง สงสัยจะใช่นะคะ เล่นตัวไม่ยอมออก ฮึบ ใช่ไหมอะ <laughs> ลักษณะเหมือนไม่ใช่นะคะ ตัวนี้เป็นตำรวจนะ ตอนนี้สถิติได้คนสลับกับซอมบี้มาเลยนะคะ ชอบหน้าตัวคนนะคะ ดูน่ารักอะบ้องแบ๊ว เป็นโพลิสนะคะ 06 แล้วก็เป็นหมวกตำรวจนะ เป็นรูปซอมบี้กากบาทนะคะ เป็นตำรวจต้องมากับปืนหรือไม่ก็กระบองใช่ไหมอ๋อ เข้ามากับปืนนะคะ อ๋อ ตัวนี้ก็เป็น agent เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นสายลับนะคะ ตัวนี้เหมือนประมาณว่าถ้าถูกโจมตีด้วยซอมบี้หรือถูกยิงโดยไม่ได้ตั้งใจอะไรสักอย่างค่ะ จะสามารถยิงกระสุนใส่ผู้เล่นคนใดก็ได้ให้ออกจากสนามไป ยิ่งอ่านยิ่งรู้สึกว่าน่าสนุกจังเลยอ่ะ อยากเล่นอยากเล่น ตัวนี้โคตรเท่เลยค่ะ หรือว่าเกมนี้เขาจะเล่นคล้ายๆไอ้เกมอะไรนะที่มีตัวแดงๆที่บินเป็นฆาตกรในหมู่เราอะ <laughs> นึกชื่อไม่ออกเฉยเลย อันนี้เหมือนจะได้คนมาอีกแล้วนะคะ คนตัวนี้เหมือนเป็นพนักงานนะ เป็น worker นะคะ ใส่ชุดเอียมน่ารักจังเลยอะ หมวกก็ทำสวยนะคะ แล้วสีตาสีเดียวกับเสื้อเขาเลยนะ worker นะคะ ตัวนี้เขาเป็นคนงานพลเรือนปกติไม่มีพลังพิเศษนะคะ โอ้ยมากันเรื่อยเลยนะ แล้วเมื่อกี้แอบไปดูตาสองคนแรกที่เปิดได้นะคะ สีตาเขาจะสีเดียวกับตัวเสื้อหรือตัวหมวกเขาเลยอะ ตัวนี้ชอบค่ะ กล่องที่6แล้วค่ะ ได้หน้ากากมาแบบนี้แปลว่าเป็นฝ่ายพลเรือนแน่นอนนะคะ โอ้ตัวนี้หมวกอย่างใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นพ่อครัวนะคะ ใส่ผ้ากันเปื้อนนะ Mr. Bone นะ ตัวนี้เขาชื่อตามกล่องเลยเหรอ ตัวนี้จะเป็นเชฟนะคะ ก็เป็นพลเรือนทั่วไปนะ ไม่ได้มีทักษะอะไรพิเศษนะคะ ชอบหมวกอะ หมวกสวยอะ แล้วก็มากับมีดทำครัวนะคะ แต่มีดทำครัวนี้มีรอยเปื้อน สีของซอมบี้ตัวที่ถือตะหลิวอะ แปลว่าเขาเป็นคู่กันแน่เลยค่ะ ไปเจอข้อมูลตรงนี้เพิ่มมานะคะ ฉันชื่อ Mr. Bone และฉันเป็นกุ๊กเต็มตัว ซอมบี้พวกนั้นบุกเข้ามาในครัวของฉัน แต่แล้วยังไงล่ะ ครัวหลังบ้านเป็นที่ของฉัน ถ้าอยากจะรบกวนแขก พวกคุณต้องถามใบมีดของฉัน ผู้ช่วยเดฟเอาหม้อของฉันไป ฉันต้องไปเอาคืน อ๋อ ที่แท้เขาเป็นคู่กันจริงๆนะคะ กล่องที่ 7ได้ซอมบี้นะคะ ตัวนี้อย่างกับนักแข่งรถเนี่ย ซอมบี้ซีนะคะ ตัวนี้บทบาทก็คืออยู่ฝ่ายด้านซอมบี้นะ ไม่ได้มีพลังอะไรพิเศษนะคะ มากับพวงมาลัยแล้วก็เหมือนหัวลูกศรใช่ไหม อย่างกับโดนอะไรนะ หน้าไม้ของเดลิว <laughs> แปลว่ายังไม่ได้โดนจุดสำคัญนะคะ ซอมบี้ยังไม่ม่องเท่งนะ ตัวนี้ถ้าไม่มีลูกศรปักที่หัวนี่ดูผ่านๆจะนึกว่าคนนะคะ เพราะมีหมวกบังหน้า เขียนว่า take out นะ ตัวนี้ มาพร้อมกับพวงมาลัยขับรถนะคะ สงสัยตอนเป็นซอมบี้ก็คือขับรถอยู่นะ มือเลยกำพวงมาลัยแน่นหลุดมาทั้งยวง ชอบเซตนี้นะคะ ตรงที่มือเนี่ยเขาทำให้จับของได้ทั้งสองด้านนะ มันทำให้อิสระว่าเราจะจัดให้มันจับถือของอะไรด้านไหนหรือจับทั้งสองมือ ตัวเมื่อกี้นะคะ เขาเป็นคู่กับตำรวจนะ ฉันชื่อมิสเตอร์โบนและฉันเป็นนายอำเภอ ฉันเดินตรวจตาไปตามท้องถนน แม้ว่าจะเลิกงานแล้ว แต่ยังไงซะ ฉันก็ต้องรักษาระเบียบ ฮึ ไอ้นั่น รอไฟเขียวก่อนค่อยกัด อ๋อเหรอ ไฟเขียวกัดได้นะคะ ไม่ผิดกฎจราจรนะ โถ มันใช่เวลาไหมคุณตำรวจ <laughs> ตัวนี้เป็นพลเรือนธรรมดานะคะ ไม่มีทักษะพิเศษ ที่ตัวออกจะสีโทนขาวนะคะ ปกติสีตาของคนนี่เขาจะสีเดียวกับที่ตกแต่งนะ แต่อันนี้เข้าใจว่าถ้าตาขาวมันจะไปซ้ำกับซอมบี้ละมั้ง อ๋อ ที่หมวกแอบมีคลิปสีเหลืองส้มนะคะ ละเอียดจริงๆ สงสัยจะมีคนแบบเราเยอะนะคะ ที่ชอบดูว่าสีอะไรตรงไหนมาจากตรงไหนนะ <laughs> ตัวนี้ prop เยอะนะคะ ใส่แค่หมวกจริงๆก็หล่อแล้วอะ ไอหูฟังมาอีกแล้วนะคะ <laughs> มันก็เหมือนของอันเมื่อกี้แหละ แปลว่าเขาคงเป็นแบบนี้ละมั้ง มันจะกว้างๆ แต่อันนี้รู้สึกว่ามันจะไม่กว้างมากเท่ากับตัวนั้นนะ อันนี้รู้สึกใส่แล้วไม่หลวมมาก เราชอบอันที่เป็นตัวคนนะคะ เพราะว่าตอนไม่ใส่หน้ากากกระดูกอะก็สวยนะคะ ใส่หน้ากากก็ดูเท่ดี ชอบไอ้หน้ากากที่แบบทำตาหลีข้างหนึ่งอะ น่ารัก อุ้ยเขามากับไอ้ที่ทุบหัวเกรนนะคะ ตัวนี้โคตรเท่เลยค่ะ กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าไม่มีตัว secret ออกมาเลยอะ ตอนนี้เราเหลือตัวที่ตัวไหนอะ อ๋อ ไอตัวนี้นะคะ ซอมบี้บีนะคะ ตัว secret ตั้ง3อันแน่ออกมาสักตัว พวกดวงการชิงโชคอะไรนี่เราไม่ค่อยมีเลยนะ เราเปิดนี่จะ100คลิปแล้วนะคะ ได้ตัว secret นับได้เลยนะ หวยก็ไม่ถูก เพราะไม่เคยซื้อ พูดเพื่อ <laughs> ก็ตามคาดนะคะ ได้ซอมบี้บีนะ คือเปิดแบบไม่ลุ้นอะ <laughs> ซอมบี้บีนะคะ ตัวนี้ก็เป็นซอมบี้เภสัชกรนะ ก็เป็น agent นะคะตัวนี้ อย่าถูกหลอกโดยรูปร่างหน้าตาของคุณแท้จริงแล้วคุณเป็นคนดี ใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ไม้กางเขนชุบชีวิตผู้เล่น และสเปรย์พิษฆ่าคนได้ เหมือนกับว่าเป็นสิทธิ์ของคุณว่าจะเลือกใช้แบบไหน ตัวนี้น่าสนใจจังเลยค่ะ แปลว่าเป็นซอมบี้ที่ก้ำกึ่งใช่ไหม สามารถที่จะช่วยคนได้ แต่ก็สามารถที่จะฆ่าคนได้เช่นกัน แต่ไอ้ไม้กางเขนที่พูดถึงเขาไม่ได้มีให้มาด้วยนะคะ ก็มีแต่ขวดสเปรย์มาอย่างเดียวนะ หรือว่าไม่ก็ไม้กางเขนที่ว่านี่คือแปลผิดนะคะ ภาษาจีนอาจจะหมายถึงอย่างอื่น เพื่อนๆมีอะไรไม่ถูกต้องบางอย่างนะคะ พอเราเอามาเรียงกันนะ มีซอมบี้4ตัวใช่ไหมคะ แล้วก็มีคนนะ5ตัว โดยที่คนทุกคนนะเขาจะมีหน้ากาก แต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่แปลกกว่าเพื่อน เพื่อนเห็นไหม ตัวตำรวจอ่ะ เขาไม่มีหน้ากากมาให้อะค่ะ เราได้ของไม่ครบง่ะ เนี่ยเพราะถ้าตามการ์ดจะเห็นเลยนะคะว่าใส่หน้ากากนะ เมื่อกี้เราก็ไปย้อนดูเทปมาแล้วแหละ แล้วก็เห็นว่าในซองมีแต่ปืนอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะลองติดต่อไปทางร้านที่เราซื้อมาก่อนนะ ว่าจะขอมาได้ไหม สำหรับเซตนี้นะคะ เราก็รู้สึกว่าสนุกดีนะ คือมันมีเกม มีเรื่องราวอะ่ะ มันทำให้แบบไม่แค่แกะตัว figure มาดูเฉยๆอะค่ะ คุณภาพของตัว figure ก็คือได้ตามมาตรฐานดีนะคะ ไม่มีสีอะไรเปื้อน ติอยู่เรื่องเดียวนะคะ คือเรื่องหูฟังนะ ยกเว้นเราทำอะไรผิดนะคะ ต้องขออภัยร้านไว้ด้วย 2 อันดับแรกที่ชอบนะคะ จริงๆชอบคนหมดเลยนะ แต่ว่าเอาเป็นคนหนึ่งแล้วก็ซอมบี้หนึ่งแล้วกัน เป็นคนถือกระบองนะคะ กับซอมบี้ขับรถนะ เพื่อนๆเลือกที่จะอยู่ทีมไหนกันคะ คน ซอมบี้ หรือ agent คะ เวลาเราดูหนังซอมบี้นะคะ เราจะมีความคิดแบบนี้ทุกครั้งเลยนะ เราขอเป็นซอมบี้ยุคแรกเลยอะเพราะว่ามันจะได้ไม่เจ็บแค่ติดเชื้อนะคะ ไม่อยากอยู่แบบโดยหวาดกลัว สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ